สวัสดีครับ มีใครที่กำลังตามหาบ้านเดี่ยว Luxury ไซส์ใหญ่นะครับ และมีพื้นที่ส่วนกลางที่ได้บรรยากาศทะเลสาบขนาดใหญ่ใจกลางโครงการกันอยู่บ้างไหมครับ Think's Update วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ถูกพัฒนาโดย 2 บริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ของประเทศไทย แล้วก็ประเทศฮ่องกงครับ ก็คือบริษัท Property Perfect นะฮะ แล้วก็บริษัท HONGKONG LAND ซึ่งมีประวัติการทำอสังหามามากกว่า 100 ปีนะฮะ แล้วก็ทำผลงานอสังหามามากมายแล้วครับ ซึ่งบ้านของที่นี่นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ไซส์ 4-5 ห้องนอนครับ มีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ 346 ตารางเมตร ไปจนถึง 570 ตารางเมตรนะครับ โดยตัวบ้านเนี่ยทุกแบบรองรับการอยู่อาศัยกันได้ถึง 3 Generation รวมถึงออกแบบให้มีโซนของห้องแม่บ้านอยู่ด้วย ปัจจุบันราคาโครงการเริ่มต้นอยู่ที่ 26 ล้านบาท ไปจนถึง 115 ล้านบาท โครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ ที่ตั้งของโครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะนะครับ ตั้งอยู่บนถนนหอการค้าไทย เป็นถนนที่ตัดใหม่นะครับ มีความกว้าง 4-6 เลน โดยถนนหอการค้าไทยนั้นนะครับ จะทำหน้าที่เชื่อมโยงกันระหว่างถนนชัยพฤกษ์กับถนนสาย 345 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นโซนที่อยู่อาศัยที่เกิดใหม่นะครับ ยังไม่หนาแน่นพลุกพล่านมาก และยังอยู่ไม่ไกลจากตรงโซนเมืองนนทบุรี อย่างบริเวณ 5 แยกปากเกร็ดบนเส้นแจ้งวัฒนะด้วยครับ ซึ่งเราสามารถขับรถไปก็ระยะทางประมาณ 5.6 กิโลเมตร หรือว่าราวๆ 10 นาทีนิดๆเท่านั้นครับ แล้วก็จะเห็นว่าถนนหอการค้าไทยนะครับที่จะต้องขับรถเข้าออกโครงการไปมานั้น เขาจะมีการจัดทัศนียภาพสีเขียวที่เน้นความร่มรื่นจากต้นไม้ทั้งสองฝั่ง รวมถึงมีการใส่ตัวเกาะกลางกั้นเพื่อความปลอดภัยมาให้ด้วยครับ ตัวโครงการนะครับถูกพัฒนาบนที่ดินประมาณ 35 ไร่ครับและมีจำนวนบ้านเพียงแค่ 57 หลังเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างส่วนตัวสำหรับโครงการบ้านจัดสรรนะฮะก็ได้ความไม่พลุกพล่านวุ่นวายและมีความ Privacy ด้วยคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าพื้นที่ดินโครงการ 35 ไร่เนี่ยยังไม่ถูกนับรวมผืนน้ำขนาดใหญ่กว่า 25 ไร่ หรือว่าทะเลสาบที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งข้อดีของการมีวิวทะเลสาบที่อยู่ติดกับตัวโครงการและส่วนกลางแบบนี้นะฮะนอกจากจะได้ในเรื่องของบรรยากาศที่สวยงาม ผ่อนคลายร่มรื่นแล้วนะครับ เวลาที่มีลมพัดผ่านมาในโซนนี้นะฮะยังสามารถช่วยลดอุณหภูมิความร้อนในโซนรอบๆได้อีกด้วยนั่นเองคุณผู้ชม และอย่างตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนของพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองจะเป็นโซน outdoor นะครับซึ่งด้านหลังของผมนะฮะก็คือส่วนของสระว่ายน้ำระบบเกลือ ที่ทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบเป็น Infinity Edge Pool นะครับเวลาที่ลูกบ้านเนี่ยมาใช้งานโซนพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ เราสามารถมองออกไปรับวิวของทะเลสาบพร้อมน้ำพุตกแต่งที่อยู่ตรงกลางสายตาได้เลยนะครับและจะเห็นว่านะครับเขาจะมีการวางองค์ประกอบของตัวอาคารสองฝั่งซ้ายขวาเท่าๆกัน ทั้งที่เวลาเรามองออกไปทะเลสาบใจกลางโครงการ หรือว่ามองกลับมาที่อาคารคลับเฮาส์ซึ่งเป็นองค์ประกอบของ symmetry หรือว่าความสมมาตรนั่นเองครับ และรอบๆตัวอาคารคลับเฮาส์นะครับก็จะแบ่งโซนพื้นที่นั่งเล่นตามจุดต่างๆหลายมุมเลยนะครับโดยตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ติดกับริมทะเลสาบทั้งหมดเพื่อให้สามารถชมวิวได้ครับส่วนภายในอาคารคลับเฮาส์นะฮะที่ชั้น 1 ก็จะมีทั้งห้อง Exclusive Lounge สำหรับลูกบ้านมานั่งเล่นหรือว่ารับรองแขกได้จะมีมุมเคาน์เตอร์เตรียมเครื่องดื่มไว้ให้ด้วยครับ และภายในห้องน้ำทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับก็จะมีฟังก์ชัน steam และซาวน่ามาให้เลยครับ และส่วนที่ชั้น2นะครับก็จะมีอีก2ฟังก์ชันด้วยกันก็คือห้องฟิตเนสออกกำลังกายนะครับแล้วก็ห้องอเนกประสงค์นะครับซึ่งปัจจุบันทั้ง2ห้องเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการตกแต่งอยู่นั่นเองครับ และนอกจากพื้นที่ส่วนกลางในโซนอาคารคลับเฮาส์แล้วนะครับตัวโครงการนี้ยังมีการใส่พื้นที่สีเขียวกระจายตามจุดต่างๆมาให้รวมไปถึงสวนหย่อมสำหรับนั่งเล่นเดินเล่นพักผ่อนมาให้ด้วยเนื้อที่เนี่ยรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณสัก3ไร่ครับอีกทั้งนะครับบรรยากาศบริเวณถนนของโครงการนี้นะฮะเขาจะมีการร้อยท่อพวกสายไฟสายเคเบิลต่างๆเนี่ยลงใต้ดินเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งเวลาที่ลูกบ้านขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะได้บรรยากาศในเรื่องของความเรียบร้อยสวยงามสบายตาเราจะไม่เห็นพวกเสาไฟสายไฟต่างๆให้เกะกะเลยนะครับแล้วก็จะได้ความปลอดภัยตรงนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ส่วนของบ้านในโครงการนี้นะครับตัวบ้านเดี่ยวเนี่ยจะเป็นบ้าน2ชั้นทั้งหมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่4แบบด้วยกันครับเริ่มที่แบบแรกก็คือมาร์กาเร็ตนะครับอยู่บนที่ดินเริ่มต้น107ตารางวาพื้นที่ใช้สอย346ตารางเมตรครับ ถัดมาคือแบบลอเรนครับบนที่ดินเริ่มต้น140ตารางวาพื้นที่ใช้สอย407ตารางเมตรครับ แบบคอซิก้าครับเป็นแบบแปลงมุมนะครับบนที่ดินเริ่มต้น175ตารางวาพื้นที่ใช้สอย464ตารางเมตรครับและสุดท้ายครับกับแบบบริทานีครับบนที่ดินเริ่มต้น200ตารางวาพื้นที่ใช้สอย522ตารางเมตรครับซึ่งเป็นบ้านที่มีตำแหน่งอยู่ติดกับริมทะเลสาบด้วยครับ ความน่าสนใจอีกอย่างของโครงการนี้นะฮะก็คือเรื่องของภาพรวมแล้วก็สไตล์ของตัวบ้านคุณผู้ชมโดยปกติโครงการบ้านเดี่ยวระดับ super luxury ที่มีราคา 20 ล้านบาทขึ้นไปนะครับเรามักจะเห็นทางโครงการเนี่ยเขามีการเลือกสถาปัตยกรรมจากประเทศหรือว่าเมืองในยุคต่างๆเข้ามาใส่ในตัวโครงการครับซึ่งที่โครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำที่ชื่อว่าชาโตครับซึ่งคำว่าชาโตเนี่ยเป็นบ้านหรือว่าคฤหาสน์ของชนชั้นสูงจากประเทศฝรั่งเศสนะครับที่ตำแหน่งของบ้านเนี่ยมักจะอยู่ติดกับริมแม่น้ำหรือว่าริมภูเขานั่นเองครับ และส่วนของตัวบ้านนะครับจะใช้การผสมผสานออกมาเป็นสไตล์ที่มีชื่อว่า Modern French ครับซึ่งเราจะเห็นได้จากตามส่วนต่างๆของหน้าตาตัวบ้านเลยฮะมีการใช้องค์ประกอบของเส้นอาร์ชหรือว่าซุ้มโค้งที่เป็นสัญลักษณ์ของงานสถาปัตยกรรมคลาสสิกนั่นเองครับส่วนบริเวณหน้าต่างนะครับจะเน้นกระจกบานใหญ่นะฮะทำให้เป็นช่องตารางในรูปแบบของ French Window นะครับและสุดท้ายก็คือส่วนหลังคาเนี่ยเขาจะออกแบบให้สูงเป็นพิเศษเลยฮะมีการจำลองเป็นรูปแบบของห้องใต้หลังคาขึ้นมาซึ่งเรียกหลังคาแบบนี้ว่ามันสานั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและบ้านของโครงการนี้นะในทุกๆแบบเลยนะครับเขาจะออกแบบเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันขนาด 4-5 ห้องนอน สามารถจอดรถได้ประมาณ 3 และ 4 คันนั่นเองนะครับแต่ว่าจากที่ผมได้เดินเข้าไปสำรวจดูบ้านทุกๆแบบแล้วนะฮะพบว่าบ้านทุกๆแบบเขาจะมีการออกแบบฟังก์ชันการใช้งานให้มีความคล้ายๆกันนะครับแตกต่างเพียงแค่ขนาดเท่านั้น ซึ่งผมจับประเด็นออกมาได้ถึง 6 ส่วนที่มีความเหมือนกันดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 ครับ ในพื้นที่พักผ่อนหลักของ Living Area เขาทำเป็นไฮไลท์ด้วย Double Volume ที่สูงถึง 6.9 เมตรนะครับ แล้วก็มีช่องแสงขนาดใหญ่ที่เปิดกว้าง รวมถึงส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็น High Ceiling เช่นเดียวกันนะครับทำให้แม้กั้นพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนแล้ว ก็ยังได้ความรู้สึกถึงความโปร่งโล่งครับ ส่วนที่ 2 ครับ บริเวณที่ชั้น 1 จะมีการกั้นห้องอเนกประสงค์เอาไว้ให้เป็นแบบส่วนตัวเลยครับ ซึ่งสามารถยืดหยุ่นต่อการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายส่วนตัว หรือว่าห้อง tea room ก็ได้นะครับ ส่วนที่ 3 ครับ รองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแบบเลยครับ ตั้งแต่การออกแบบ ramp ให้สามารถใช้วีลแชร์เข้าสู่ตัวบ้านได้ ภายในบ้านทุกๆ ส่วนจะไม่มี step ต่างระดับ ส่วนที่ 4 นะครับ ออกแบบให้พื้นที่ครัวเป็น double kitchen หรือว่าฟังก์ชันครัวเปิดเนี่ยแบบครัวฝรั่งที่สามารถเชื่อมต่อกับส่วนโถงหลักได้ และส่วนของครัวไทยที่กั้นปิดมิดชิดนะฮะเน้นสำหรับทำอาหารจริงจังแยกออกไปเลยครับ ส่วนที่ 5 นะครับ ที่บริเวณชั้นบนของ Family Area นะครับมีพื้นที่ใหญ่ และยังสามารถเชื่อมต่อกับส่วนนั่งเล่นบริเวณ Double Volume ได้ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กันระหว่างสมาชิกในครอบครัวครับ และสุดท้ายนะครับก็คือห้องนอนนะฮะในห้องนอนทุกๆ ห้องเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ อย่างห้องนอนของลูกๆนะครับเขาสามารถอยู่อาศัยได้แต่เล็กๆ ยันโตได้เลยนะครับ มีการแยกโซนของ Walk-in Closet มาให้ด้วย ส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะครับในห้องน้ำนะครับสามารถใช้งานพร้อมกันได้ด้วยนะครับ อย่างอ่างล้างหน้าเนี่ยเขาจะมีการใส่อ่าง His and Her มาให้ มีการกั้นโซนเปียกด้วย Shower Box และใส่อ่างอาบน้ำที่สามารถชมวิวภายนอกไปได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับภายในตัวบ้านเนี่ยยังมีการใส่ระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ด้วยนะครับ มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือระบบ Magnetic Sensor ที่เป็นสัญญาณที่มีการตรวจจับการเปิดปิดประตูหน้าต่างทุกๆ จุดภายในบ้านหลังนี้ และอีกระบบหนึ่งก็คือ Motion Sensor ครับซึ่งจะเป็นสัญญาณที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในตัวบ้านนั่นเองครับ ถัดมานะครับในบ้านเนี่ยก็จะมีระบบ Home Automation มาให้ด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถสั่งเปิดไฟแอร์แล้วก็ผ้าม่านผ่านมือถือของเราได้นะฮะและภายในตัวบ้านหลังนี้นะครับจะมีการเดินระบบท่อแอร์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับจะมีทั้งแอร์แบบฝังฝ้าแล้วก็แอร์แบบ wall type นั่นเองนะฮะและสุดท้ายก็คือตัวบ้านเนี่ยมีการใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่า Active Airflow System นะครับซึ่งจะเป็นนวัตกรรมจากทาง SCG ที่สามารถช่วยระบายความร้อนที่สะสมภายในตัวบ้านให้ออกสู่บริเวณโถงหลังคาได้ครับ และสุดท้ายครับสำหรับครอบครัวไหนนะฮะที่อยากได้บ้านตำแหน่งที่อยู่ติดกับริมทะเลสาบแบบนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าปัจจุบันวันที่พวกเราเข้ามาดูโครงการนะครับบ้านตำแหน่งที่อยู่ติดกับทะเลสาบจะเหลือเพียงแค่1ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นนะฮะซึ่งก็คือหลังที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นแบบบ้านที่มีชื่อว่าบริทานีครับอยู่บนที่ดิน200ตารางวาพื้นที่ใช้สอย522ตารางเมตรนะครับราคาอยู่ที่115ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นบ้านที่มีการตกแต่ง interior ภายในและเฟอร์นิเจอร์ทุกๆจุดมาให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการ Lake Legend แจ้งวัฒนะแห่งนี้นะครับก็สามารถแวะเข้ามาดูบ้านตัวอย่างเพิ่มเติมกันได้ครับ และกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหากันได้ใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้สวัสดีครับ